ทักทายสวัสดียามแรงๆพี่น้องเอ้ยสี่โมงห้าโมงแล้วละมื้อนี้ก็สาวสิทาสิมาซื้อโมงพี่น้องเอ้ยมาซื้อโมงอันอยู่ว่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาไปซื้อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิถือหรือมีถือเนาะมื้อนี้สาวสิทาลงมือเองเลยนะทุกคน มื้อวานนี้หัวหน้าปาชีเป็นคนซื้อเนาะมื้อนี้สาวสิทาเป็นคนซื้อเอง ไปติดตามรับชมเดี๋ยวเลย
มองกับน้ำตั้งเดียวดิ มอง มองน้อย
เลิกทำไมนี่
ฮะ
เลิก
เลิกทำไมนี่
แรงๆไปทันลงเบิ่ง
โค้งโหด
ตอนนี้ก็สิทากำลังใส่หมอง ใส่หมองปลาซิว น้ำลึก ถือว่ามันทื่อมันยังลอยขึ้นมาทื่อนะ
นั่นลอยกันทื่อ
ลอยมาถึง
เดียว
โอ้ย
มองนี่ไปเจอมองเอาเห็นได้เนาะ
เอ๊ะตลาดเลย
เกาะกระกระโดยน่ะ
เดี๋ยวแล้วมันถือมันยังลอยขึ้นมาถือแล้ว
อืมแม่นเลย
เป็นลอยขึ้นมาคือ
เลยมันถือดีนะ
อืม คนมานเชื่อมันลอยขึ้นมาถือแล้วเนาะ
เอาไปเชื่อเขามันลอยขึ้นมาถือนะ
อันนี้นะหลังจากได้ค่อยก็สิได้ไปใส่
เอาเสื้ออยู่แต่
มองอยู่เหนือมันกับบ่าวสมพงษ์บัดนี้
สวัสดีนะคือมองเทิงพระทุกคนเลย ฟังเทิงพระนะ
เดี๋ยวเรามาซื้อหลังที่สองกันเลยนะทุกคน มื้อนี้กาสาธิตากับมาผู้เดียวมื้อนี้นะซื้อหลังที่หนึ่งนะเบ้าพงกับเบ้าปั่นเพิ่นอยู่นำส่วนหลังที่สองเข้าไปเชื่อทั้งเต้าละ หลังที่สองสาธิตาอยู่เชื่อผู้เดียวนะทุกคนนี่
อ๋อเห็นผม อ๋อ โอ้ใจเราคือฮักโลก เอาเบอร์เลย อ๋อ อยู่ในใจ บอกเคยลืม จะตายยังลืม พันในสังคม ตาย
ไอ้ฮี เพิ่นเลิกไรเย้ มีคุก
เดี๋ยว เรา กินมะนาว อ้าวปังปัง เปิดกล้องจะมานะ เออเอา ปัง เออเนอะ ใหญ่กว่านี้มือจัดเนี่ย หากินก็เก่งเนาะ ระยะ สู้สู้ลุยลุย
ทุกคน
จัก
โอ้ย เลิกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ใส่ชากเสื้อมองทีบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเราสิมือเลยแบบนี้นะ เมื่ออาบน้ำอยู่บ้านมารับพี่น้อง ตอนนี้ใส่ชากก็ขึ้นมาฮอตเทิงเป็นทีบร้อยนะทุกคน มองเสื้อแล้วล่ะ เดี๋ยวมื้อเช้าเฮามายามพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นมื้อเช้าว่ามันสิถึหรือบ่เนาะ เฮาก็ สิได้มื้อบ่อนแล้วบัดนี้นะ เมยพี่น้อง ลอยน้ำเมย เลิก โทมโหพี่น้องเอ้ย ลอยน้ำ อยากสิเมื่อบ่อนเลยนะพี่น้อง ไป เมย นี่ทางลง เอาสิลงไปเอาเกิบอยู่ทางลุ่มนะพี่น้อง เลยพี่น้อง นี่ เฮาก็สิได้มือบอนเลยพี่น้องเอ้ย นี่เฮาเห็นฟืนนำทางนี่ เฮาก็ได้สิได้เก็บฟืนเมื่อดังเลยพี่น้องนี่ เก็บฟืนเมื่อดังแล้วนะทุกคน เอาเมื่อดังไฟ นี่มาตามทาง มีการยางล่าพี่น้องเอ้ย เฮาก็เห็นฟืนก็เก็บฟืนเมื่อดังนึงเขาเนาะ เมื่อดังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต้งกินอยู่ บ่อนพุ่นละพี่น้องเอ้ยนี่ ตอนนี้เฮาก็ฮอดบ่อนที่ร้อยสาวซอนกับสารพรเพิ่นนึ่งข้าวท่าแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไปอำดำอยู่พุ่นละ อุมิมอิมอยู่ทาน้ำพุ่นละเฮาก็สิได้เฝ้าข้าวต่อพี่น้องไอ้บัดนี้นะ นี่เพิ่นนึ่งแล้วล่ะ หลังจากนึ่งข้าวน้ำชุกเฮาก็สิได้ ลาบนกพี่น้อยมานี่นี่ นกเฮากับหนู ชวนเฮาก็สิได้ต้มน้ำลาบนกพี่น้อยต้มน้ำฮ้อนนะ นี่ ก้อย ต้มน้ำฮ้อนลาบนก อ่ะ หลังจากเราใส่ข้าวใส่น้ำเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วก็เราก็สิไปต้มน้ำท่าหัวหน้าปลาซิว ต้มน้ำลาบนกแล้วเนาะหัวหน้าปลาซิวเพิ่นก็ มาฟักนกพี่น้อยนี่มื้อนี้เพิ่นสิลาบนกชูกินได้มื้อนี้เด้
ผักนก
มันบ่
แซ่บแต่ละลาบนกได้
อืม ลาบนกเป็นว่าแซ่บพี่น้อง เดี๋ยว วันนี้เพนจะเฮ็ดเมนูลาบนก นกประชมเดียวหลายอย่างเนาะ
นกโตงนกปลิว
นกกระตุงนกปีปลิวหลายอย่างพี่น้องห้าตัวลาบนกนี่นะ อันนี้ก็คกเฮาอันนี้ก็คกเฮาใส่เฮ็ดเป็นเฮงก็ได้พี่น้องใส่ได้ทั้งสองอย่างเลย ใส่ตำแจ่วป่น ตำหันตำนี้ได้หมดพี่น้องแต่ว่า ทางทางลุ่มหรือว่าทางล่างก็คือเดียวแล้วพี่น้องเนาะ ก็ใส่ฟัก เนื้อเนื้อสัตว์ได้พี่น้องเอ้ย นี่ ใส่ได้ทั้งสองอย่างเลย
กดมันก็พักเฮ็ดเหง ทางน้ำก็ตำ
แมน แมน มีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
เคยสายพัน
เอาหูนกลงเลยนะพี่น้อง ต้มหูนก
ถ้ากินยาในผักเลย
เดี๋ยวเราก็สิมาตำมาคิดต่อพี่น้องนี่ ตำมาคิดเชิญลาบนก
ตำมะพริกตำมะ
พี่ลอยยากันยุงเด้อนะกว่า
นี่ นั่น
จวด
โอ้โหมันก็ลงบัน
ชื่อน้ำห้อยนะก็ หอนแล้วก็เอามาลวกเลยนะทุกคน
หลับมันเดียว
มาเดียวแล้วโหมา มันยังน้อยอยู่
เสียมาเพชร
จะหมดนั่นก็นะ กระเทินนะ
ย่างอยู่วงคิดดิบนะกัดกับลาบแซ่บได้ คิดดิบนะ
คือเพิ่งนูมาเนี่ย คืออยู่คือ
กระตาอันบ่ น่า กินกับผัก หมูมีข้าวเดียวได้
เดี๋ยวคนละแนวแล้ว
มันก็สับกอยอันนั้นแหละกอยแง่เลย
นี่คือก็ยิป
หอมทวดแล้วบ่
มีหอมมีได้ข้าวโพด
อืม เป็นแนวเด้อ
จาง
แซ่บ นะ
จางเกลือ จางๆทุกคนเด้อ
อืมคือลาย
พ่อบ่พ่อบ่แป้งนะพ่อ
แซ่บลาย พอละ
บัดนี้บ่ค่อยละเห็นกินนก
โอ้กินนกแซ่บเอ้ย นี่
ตัวนกนั่นได้ใช่
ยิบจิ้มมานี่โอเคแล้วบ่
เอาโคจะบ่ฟ้า
แต่ฉันก็งาม
วันนี้ก็วันนี้นะบาง
อืม
ปึ๊กตรงนั้นเลย
นะคักอยู่ดอกนี่ไปเป็นหุงเลย
มาหาอยู่เลยนะ
อืมไม่บุญละ
นะ
รุ่นนี้บ่รุ่นนี้มีแต่เดียวกับน้อง
ต้มนกเจียวต้มในเช้า
เพื่อธนาอาบน้ำ
เจ้า
เอาเลย อืมทำกัน
พ่อ
เย็น
พ่อกินมันมันมัน
อาบแล้วก็นอนเลย
โหบ่หอมก็มั้ง
หัวค่อยเลยเลย
บุญนะ
หัวค่อยเลยเลย
หอมเลย ครับผม
โอ้ยยุงลายแท้เนาะ
ฟ้าเจ็บเจ็บ
อืม
เห็นไหมล่ะ แม่ตีนนกอาจจะยำนะ
แซ่บ พี่ดิน
หลังจากทีมงานเฮากินข้าวกินน้ำที่เรียบร้อยนะทุกคนกาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนคลิปหน้าพอกับสายท่าใหม่เด้อ ขอขอบมกขอบใจผู้ติดตามนะครับส้ม บาย